สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม DJSEVEN Channel นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปลุยโรงเห็ดโรงใหญ่ในเบตงนะครับ เราไปดูโรงเห็ดกันว่าโรงเห็ดเขาจะใหญ่ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ไปดูโรงเห็ดกันครับ ถึงแล้วมาถึงแล้ว
เป็นไงออกดีเหรอ
ออกดีอยู่ได้อยู่ครับ
โอ
ได้อยู่ครับ
้
ไงที่เปิดออก้ยัง
โอ
เปิดแล้วเปิดแล้วขายได้สามรอบแล้ว
รอโอ้เก่งเว้ย
นั่นเหรอ ออกเรื่อยๆนะ
ออกเรื่อยๆครับ แต่ว่าร้อยก้อนแรกอะไรออกอะไรพอร้อยก้อนหลังเนี่ยกำลัง
อ่าเพิ่งเพิ่งเปิดเนี่ย
เพิ่งเปิดครับเพิ่งเปิด
กำลังกำลังจะออก
แต่ว่ากำลังจะออกแล้วครับกำลังจะออกแล้ว อ่า วันนี้ผมก็เลยพามาดูที่โรงงานใหญ่นะ นี่นี่เลยนะครับ นี่โรงงานใหญ่นะฮะผมทำช่องด้วยไง
ไปดูก็ทำเก่งนะช่องเล็กๆทำทำละช่องเรานี่นี่กิม
นิดเดียวเองประมาณ
สาวลงคนได้
อ่าใช่ใช่
ดูได้เจอตับแล้ว
ยังยังยังใกล้ไอ้ล็อกแรกนี่ใกล้ใกล้แล้ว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 
ออกวันหนึ่งกี่โลได้เนาะ
เมื่อเมื่อวานมาถึงโรงเห็ดแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวผมพามาดูโรงเห็ดที่นี่นะครับ ก็มีหลายโรงครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอ้เยอะมากเลยครับ นี่โรงที่นี่ใหญ่โรงนี้โรงใหญ่ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในด้านในกันดู ว่าเห็ดเขาเป็นไงบ้าง อ่านี่ นี่ นี่เลยนะครับ โรงเห็ดนางโลมนะครับ นี่เป็นโรงงานใหญ่นะครับ เป็นโรงงานใหญ่ เป็นโรงงานใหญ่ของเขา ก็โอ้หลายร้อยก้อนแล้วเป็นพันพันก้อนเลยนะครับ ของเราก็มาดูงานที่นี่นะครับ ผมก็มาดูงานที่นี่ครับ อันนี้โรงหนึ่งนะครับ ไปดูโรง แล้วก็มาดูมาศึกษานะครับ โรงงานโรงเห็ดเขาโอ้เยอะนะครับโรงเห็ดเขา โรงใหญ่มาก อันนี้ก็อีกโรงหนึ่งนะฮะ เห็ดสวยนะครับ ที่ของเขา น่าจะเก็บหมดแล้วนะครับ อันนี้ อันนี้ตัวไรนะ ตัวนี้ ไม่ได้เลยนะครับ ตัวนี้ ทำให้เห็ดติดเชื้อง่าย โอเคนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยครับ DJSEVEN Channel นะครับ